สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด สุดสะเทือนใจ ร้านตามสั่งขอปิดร้านชั่วคราว ขอใช้เวลาสุดท้ายกับลูก 10 ขวบเต็มที่ กลายเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวสุดสะเทือนใจเมื่อวันที่ 8 มิถุนายน ได้มีผู้ใช้เฟซบุ๊กชื่อ Portgas D-Bird ได้โพสต์เรื่องราวของครอบครัวหนึ่งที่กำลังต่อสู้กับปัญหาชีวิต โดยเรื่องมีอยู่ว่าที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง เป็นร้านอาหารตามสั่ง ในอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ ร้านนี้ค่อนข้างเล็ก มีกันอยู่ 3 คนพ่อแม่ลูก ลูกวัย 10 ขวบ เปิดได้ประมาณ 8 ปี ลูกชายชื่อน้องก้าวเป็นเด็กพิเศษ พูดไม่ได้ ภาพที่เห็นชินตาคือ น้องก้าวอยู่กับพ่อแม่ที่ร้านเป็นประจำ จนกระทั่งสัปดาห์ก่อนทางร้าน มีการแจ้งปิดร้านไม่มีกำหนด เพราะลูกชายป่วยเป็นมะเร็งระยะสุดท้าย ครอบครัวมาทราบตอน 1 เดือนที่ผ่านมา และรักษาตามอาการเรื่อยมา ด้วยความที่น้องก้าวเป็นเด็กพิเศษ สุขภาพไม่แข็งแรง มีโรคแทรกซ้อนอีกหลายโรค ทำให้การรักษาคีโมฉายแสง อาจทำให้น้องอาการแย่ลง และทรมาน ทางครอบครัวจึงปิดร้าน และกลับบ้านเกิดที่อำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ ใช้เวลาอยู่กับลูกชายเป็นครั้งสุดท้าย เมื่อได้สอบถามแม่น้องก้าวพบว่า น้องต้องต่อสู้กับโรคร้ายมาตลอด และน้องเองก็เป็นกำลังใจให้พ่อแม่ในการทำงานทุกวัน แม้ว่าตนเองไม่สบาย สุขภาพไม่แข็งแรง คุณแม่แจ้งตรงๆว่าน้องอาจจะอยู่ได้อีกไม่นาน จึงอยากใช้เวลากับลูกให้นานที่สุด ทั้งนี้คุณแม่ย้ำว่าร้านยังคงเปิดให้บริการอยู่ แต่ครอบครัวขอใช้เวลาอยู่กับน้องก่อน และจะดูแลน้องให้ดีที่สุด ขอให้ลูกค้าอย่าเพิ่งหายไปไหน ขอให้กลับมาอุดหนุนกันเหมือนเดิม ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ ขอบคุณค่ะ